สวัสดีครับ ช่อง OFF CAR นะครับ รถมือสองราคาส่งครับ รถดีมีที่มานะครับ ก่อนเข้าไปชมนะครับ โกดังเทพารักษ์นะครับ รถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์แคปิตอลครับ วันนี้เราจะไม่เจาะราคาใดๆนะครับ เราจะมาให้ดูว่าณปัจจุบันนี้เรามีรถอะไรบ้างนะครับ ส่วนราคาทักมาคอมเมนต์นะครับ หรือว่าโทรมาได้นะครับ ฝากเข้าไปชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับว่าเรามีรถอะไรบ้างครับณตอนตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมทำทั้งสองโกดังเลยนะอ่ะโอเคครับ รถที่กำลังเข้ามานะครับ และยังไม่มีราคานะครับ ก็เป็นรถของเสริมสุขนะครับ เป็นสี่ประตูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยแครี่บอยเนี่ยจะมีมีเบาะด้วยนะครับ ในในส่วนของ liner นะมีเบาะด้วยนะครับ ในบางคันนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาไล่กันครับว่าโกดังนี้ครับรถสัญญาเช่า ตอนนี้มีรถอะไรขายได้บ้างนะครับอ่ะฝั่งนี้นะครับก็จะมีนะเป็นแคปนะครับ ตัวเกียร์ธรรมดานะมีแครี่บอยเสมอเก่งนะครับ แล้วก็มีรถของเอ่อทรูนะครับนี่เป็นแคปตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาครับ ราคาสองแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็หัวเดี่ยวนะครับ หัวเดี่ยวก็มีด้วยกันสามสี่ห้าคันนะครับนี่ปีสองพันยี่สิบนะครับราคาเริ่มต้นสองแสนเจ็ดหมื่นนะครับ หัวเดี่ยวปีสองพันยี่สิบนะส่วนใหญ่เป็นปียี่สิบนะครับ แล้วก็นะครับสี่ประตูเข้ามาเต็มพื้นที่เลยครับนี่สี่ประตูเข้ามาถ้าผมเดาจาก ตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ราวๆสักสี่สิบห้าสิบคันได้ครับนี่ครับ มีนะสี่ประตูนะครับตัวเตี้ยเกียร์ทำเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ มิดนะครับ Revo D-Cab สองจุดสี่ มิดนะ เอ ที ก็คือออโต้นะครับตัว Z Edition นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าตัวเตี้ยนั่นแหละครับเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสีขาวนะครับสีขาวทั้งล็อตเลยนะฮะ นี่คือโกดังในสองโกดังนะครับเรามีโกดังบางนานะครับซึ่งจอดรถได้เจ็ดร้อยคันนะครับแล้วก็โกดังเทพารักษ์นะครับคือที่นี่นะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลบางพลีครับเยื้องๆกันนะครับอยู่แยกคลองขุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้นิดหนึ่งนะครับจะมีคอมพิวเตอร์ออโต้เข้ามาสิบเอ็ดคันนะครับปีสองพันยี่สิบครับสีเงินแบบนี้นะฮะเพราะล็อตก่อนเข้ามาสิบหกคันถูกจองภายในสามสิบวินาทีนะครับราคาเริ่มต้น เก้าแสนแปดหมื่น นะแถวๆนั้น เก้าแสนหกหมื่น เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ ไปสูงสุดเกรด A อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พัน ครับตลาดขาขายเป็นล้านแสนแล้วนะตอนนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีรถใช้งานอย่างเช่น แบบนี้ รถทุกคันนะครับจะมีสภาพเดิมๆนะครับไม่บิ้วนะครับแต่ว่าเราจะมีใบเคลมให้จากอินทรประกันภัยนะครับสามารถฝากเราเคลมได้หรือว่าเอาไปเคลมที่อู่ของท่านก็ได้นะครับก็ได้รถที่สวยเหมือนใหม่ครับในราคาที่ต่ำกว่าตลาดประมาณแสนหนึ่งนะครับที่ผมเคยเห็นน่ะสูงสุดไปถึงทะลุสองแสนก็มีนะครับและในบางคันต่ำกว่าตลาดประมาณสี่ห้าหมื่นก็ถือว่าต่ำกว่านะครับแล้วก็รถดีมีที่มานะครับรถประวัติชัดทุกคันนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ maintenance เป๊ะนะครับแล้วก็รวมถึงยางเนี่ยสามทีเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนทีนะประมาณนั้น ส่วนสีเทาดำคันนี้ยังมีอยู่ขายอยู่นะเป็นแคปนะรีโวนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็เป็นแคลรี่บอยแบบสูงกว่าเก๋งนะครับ แล้วก็มีแคปนะครับเป็นตัว สองจุดสี่ มิดออโต้ครับราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ก็มีครับอันนี้ผมให้ดูตรงนี้นะและในส่วนของอ่ะอีกฝั่งข้างๆนะครับก็ยังเป็นแคป ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เช่นเดิมนะครับแคมรี่ที่ผมเห็นแวบๆไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ ก็จะมีแคมรี่นะครับ สีดำนะครับมีสีดำสีขาวแล้วก็สีเงินนะครับที่ผมเห็นนะราคา ห้าแสน ห้าแสนเก้า ห้าแสน หกแสนนิดๆนะฮะ แล้วก็มีเลขไมล์น้อยๆด้วยนะครับแบบเก้าหมื่นนะครับก็มีนะแต่โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะเลขไมล์หลักแสนอัพนะครับอ่ะฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีวีคอร์สครับนี่วีคอร์สคันหนึ่งนะฮะ ถ้าจำราคาไม่ผิดเก้าแสนกว่านะครับ อ่ะก็ให้ดูนะครับอันนี้เป็นโกดังนะครับที่รถเข้ามาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆกลางเดือนแล้วใช่ไหมฮะ กลางๆไปถึงปลายคือรถเนี่ยจะมีการประมูลนะครับให้เต็นท์นะครับเจ้าใหญ่เข้ามาเลือกดูนะครับตอนนี้เรายังขายได้นะครับเราได้ขายก่อนนะครับเราในส่วนของผู้ขายรายย่อยเนี่ยคือคนที่ซื้อไปใช้เนี่ยก็จะได้ขายก่อนอ่ะอย่างนี้นะครับ Altis นะครับมีเข้ามาทุกเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮบริดหรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี หรือว่า หนึ่งจุดแปด เอ่อ เอช วี นะครับหรือว่าไฮบริด Entry ปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ Camry ก็มีนะครับ Camry Hybrid ก็มีนะครับ นี่ เรามาอัปเดตโกดังนะครับส่วนอยากได้คันไหนดูรุ่นไหนเป็นรุ่นๆไปนะครับคือทักเข้ามาสอบถามได้นะครับใต้คอมเมนต์นะอันนี้ก็เป็นไฮบริดอีกหนึ่งคันนะครับ ไฮบริดไหม น่าจะไม่ใช่ครับน่าจะ สองจุดศูนย์ จี นะครับ แล้วก็มี Altis Hybrid ด้วยนะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ปี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Venturi นะครับ Venturi ปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะฮะ ใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะฮะ เม้นสอบถามเข้ามาแล้วก็ มียันรถหรูนะครับ ก็คือเอาผาดนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาล้านสี่กว่าๆนะครับ เลขไมล์อยู่แสนเจ็ดนะ หรือแสนเก้าในประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาด้าสองยังเหลือหนึ่งคันนะครับมาด้าสอง เลขไมล์สองแสนสองครับผมเป็นตัวดีเซล หนึ่งจุดห้า ดีเซลนะครับ เอ็กซ์ ดี แอล ตัวท็อปเลยมีกล้องรอบคันนะครับ ยางเป็นยางปียี่สิบห้าด้วยนะครับ สีดำนานๆมาทีนะครับไม่ค่อยเห็นแล้วก็สไตล์แบบนี้ครับพื้นเรียบตู้ทึบพื้นเรียบนะครับ หรือจะเรียกตู้แห้งก็ได้ครับอันนี้ก็ราคาหลักสองแสนนิดๆนะครับ คันนี้ขายแล้วครับมาด้าสองครับเลขไมล์สองสองแสนนะครับราคาเดียวกันกับคันสีดำเลยสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันปียี่สิบ ตัวดีเซล หนึ่งจุดห้า ก็มีอะไรอีกนะฮะ ยกสูงขายแล้วแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับแคปพงส้มราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็รอรถหลุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในโกดังเทพารักษ์เรามีอยู่ราวๆนี้ครับก็เดี๋ยวเต็นท์จะมากวาดหมดนะครับตอนนี้เราก็ขายได้ก่อนนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับเต็นท์ก็จะมากวาดทั้งหมดนะครับไม่ว่าเต็นท์หรือร้านประมูลก็เอาไปได้ทั้งหมดนะครับในราคาที่เราขายครับซื้อราคาต่ำกว่าตลาดครับไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นะแล้วก็ได้เป็นมือหนึ่งมือแท้มือเดียวครับรถเข้าศูนย์ตลอดครับทุกคันมีใบเคลมให้สามารถทำให้สวยเหมือนใหม่ได้ทุกคันครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับแชร์ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปเดตทุกวันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย